แน่นอนต่อไปนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ ห้าพัน คำในภาษาไทยเกี่ยวกับ Cruise Missiles รวมราคาพร้อม intro ช่อง Focus on Bam โดยไม่มีหัวข้อและไม่ใช้ตัวหนา สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Focus on Bam ช่องที่จะพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องราวอาวุธลับ เทคโนโลยีด้านการทหารและระบบยุทโธปกรณ์ใหม่ๆจากทั่วโลก ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่สนใจในพลังการทำลายล้าง การป้องกันประเทศและเรื่องราวลับๆที่อยู่เบื้องหลังอาวุธยุคใหม่ คุณมาถูกที่แล้วครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้รับรู้ความรู้สุดเข้มข้นไปพร้อมกัน และวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับอาวุธที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในระบบปล่อยจรวดนำวิถีที่แม่นยำที่สุดในโลก นั่นก็คือ Cruise Missiles หรือขีปนาวุธร่อน อาวุธที่สามารถเปลี่ยนโฉมสนามรบได้ภายในพริบตาเดียว ขีปนาวุธร่อนหรือ Cruise Missile คืออาวุธที่ได้รับการออกแบบมาให้บินในระดับต่ำ คล้ายกับเครื่องบินขนาดเล็กสามารถหลบหลีกเรดาร์และระบบป้องกันทางอากาศได้อย่างแนบเนียน จุดเด่นคือความแม่นยำสูงระหว่างการโจมตีเป้าหมายระยะไกล ซึ่งแตกต่างจากขีปนาวุธแบบบาลิสติกที่จะยิงขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศก่อนดิ่งลงมา ขีปนาวุธร่อนจะบินในเส้นทางที่คำนวณไว้ล่วงหน้าโดยอาศัยระบบนำทางที่ล้ำสมัย เช่น จี พี เอส ที อี อาร์ ซี โอ เอ็ม ไอ เอ็น เอส หรือแม้แต่ เอ ไอ เพื่อให้สามารถหลบหลีกอุปสรรคหรือหลอกล่อศัตรูได้ จุดกำเนิดของ Cruise Missiles ย้อนกลับไปได้ถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่ สอง กับ วี หนึ่ง Flying Bomb ของนาซีเยอรมัน ซึ่งเป็นต้นแบบของขีปนาวุธร่อนในยุคปัจจุบัน หลังจากนั้นสหรัฐอเมริกา รัสเซีย และประเทศอื่นๆ ต่างพัฒนาขีปนาวุธของตนเองจนกลายเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์สำคัญในคลังแสงทางทหาร ขีปนาวุธร่อนสามารถปล่อยได้จากหลากหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นจากเรือดำน้ำเรือรบเครื่องบิน หรือแม้แต่จากฐานยิงบนพื้นดินหนึ่งในรุ่นที่มีชื่อเสียงที่สุดของสหรัฐอเมริกา คือโตมาฮอคซึ่งมีพิสัยทำการประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร บินในระดับความสูงต่ำเพื่อหลีกเลี่ยงเรดาร์ และสามารถปรับทิศทางได้ตามสภาพสนามรบจริงโตมาฮอคถูกใช้งานในปฏิบัติการจริงมาแล้วนับไม่ถ้วน เช่นสงครามอ่าวเปอร์เซียสงครามในยูโกสลาเวีย อัฟกานิสถานและอิรัก ด้านรัสเซียเองก็มีขีปนาวุธร่อนที่น่ากลัวอย่าง Kalibr ที่สามารถยิงได้จากเรือดำน้ำหรือเรือรบ โดยมีระยะยิงมากกว่า สองพันห้าร้อย กิโลเมตร และสามารถติดหัวรบได้ทั้งแบบธรรมดาและนิวเคลียร์ Kalibr ถูกนำมาใช้ในปฏิบัติการในซีเรีย และได้รับคำชื่นชมถึงประสิทธิภาพในการโจมตีเป้าหมายแม่นยำระดับจุด ประเทศจีนก็ไม่น้อยหน้าพัฒนา ซี เจ สิบ ซึ่งมีลักษณะคล้ายโตมาฮอคทั้งด้านรูปร่างและเทคโนโลยีรวมถึงระบบนำทางที่แม่นยำระดับเมตร พร้อมความสามารถในการบินระดับต่ำ และติดหัวรบขนาดใหญ่พิเศษส่วนอินเดียและปากีสถานก็กำลังแข่งขันกันในการพัฒนาระบบขีปนาวุธร่อน เช่นบรามอสซึ่งเป็นการร่วมพัฒนาระหว่างรัสเซียกับอินเดีย ถือเป็นขีปนาวุธร่อนที่เร็วที่สุดในโลกในขณะนี้ โดยมีความเร็วสูงถึงแมคสาม Cruise Missiles ยังมีการพัฒนาในรูปแบบใหม่ๆ เช่น Stealth Cruise Missile ซึ่งมีลักษณะพรางตัวจากเรดาร์รวมถึงการบรรจุปัญญาประดิษฐ์เพื่อให้สามารถเลือกเป้าหมายและหลบหลีกการป้องกันได้เองแบบอัตโนมัติ มีการปรับระบบนำวิถีให้สามารถใช้งานผ่านดาวเทียมหลายดวงได้พร้อมกัน เพิ่มโอกาสในการหลบหลีกการรบกวนสัญญาณ จี พี เอส ด้านราคาของ Cruise Missiles ขึ้นอยู่กับชนิดระบบและประเทศผู้ผลิตเช่น Tomahawk รุ่นใหม่ล่าสุดมีราคาประมาณ สอง ล้านดอลลาร์หรือประมาณ เจ็ดสิบสาม ล้านบาทไทยต่อ หนึ่ง ลูกส่วน Kalibr มีราคาประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์หรือประมาณ สี่สิบสาม ล้านบาท ซี เจ สิบ ของจีนมีราคาประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์หรือราว ห้าสิบห้า ล้านบาทไทยบรามอสที่มีความเร็วเหนือเสียงนั้นราคาจะสูงกว่าปกติ อยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์หรือราว เก้าสิบแปด ล้านบาทต่อลูก นอกจากตัวอาวุธแล้วยังต้องคำนึงถึงต้นทุนของระบบยิง แพลตฟอร์มสนับสนุนการฝึกอบรมกำลังพลและการบำรุงรักษาซึ่งรวมแล้วราคาสำหรับระบบครบชุดอาจสูงถึงพันล้านบาท การที่แต่ละประเทศเลือกพัฒนาและครอบครอง Cruise Missiles เป็นเพราะอาวุธชนิดนี้สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามที่หลากหลาย ทั้งในภารกิจโจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ เป้าหมายเชิงโครงสร้างพื้นฐาน หรือแม้แต่เป้าหมายเฉพาะทางยุทธวิธีที่ต้องการความแม่นยำสูง สิ่งที่ทำให้ Cruise Missiles แตกต่างจากอาวุธทั่วไปคือความสามารถในการควบคุมทิศทางแบบเรียลไทม์ บางระบบสามารถสั่งยกเลิกภารกิจกลางทางได้ ทำให้ลดความเสี่ยงต่อการโจมตีผิดพลาดต่อเป้าหมายพลเรือน ซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญยิ่งในการทำสงครามสมัยใหม่ที่เน้นความแม่นยำ และลดความเสียหายต่อประชาชน นอกจากนี้ Cruise Missiles ยังสามารถถูกตั้งโปรแกรมให้หลบหลีกเส้นทางที่อาจมีระบบต่อต้านขีปนาวุธ โดยใช้เส้นทางอ้อมทำให้ศัตรูไม่สามารถเดาแนวทางการยิงได้ล่วงหน้า และบางระบบสามารถตีเป้าหมายพร้อมกันหอลายจุดในเวลาเดียวกันแบบ synchronize เพื่อเพิ่มความสับสนให้กับฝ่ายตรงข้าม ในปัจจุบันหลายประเทศเริ่มลงทุนในเทคโนโลยีใหม่อย่าง Hypersonic Cruise Missiles ที่มีความเร็วสูงกว่าแมคห้าทำให้แทบจะไม่สามารถถูกสกัดได้ทันเวลา เช่นขีปนาวุธเซอร์คอนของรัสเซียหรือ เอ จี เอ็ม หนึ่งแปดสาม เอ เอ อาร์ อาร์ ดับเบิลยู ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งกำลังอยู่ในขั้นตอนทดสอบอาวุธเหล่านี้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นตัวเปลี่ยนเกมในสงครามอนาคต แม้ประเทศไทยยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลว่าครอบครอง Cruise Missiles อย่างเป็นทางการแต่มีการรายงานว่ามีความพยายามในการศึกษาระบบดังกล่าวเพื่อเสริมความมั่นคงของชาติ และอาจมีการร่วมมือกับประเทศพันธมิตรในการเข้าถึงเทคโนโลยีในอนาคต สุดท้ายนี้ Cruise Missiles ถือเป็นสัญลักษณ์ของความแม่นยำ ความเร็วและการวางแผนยุทธศาสตร์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประเทศใดที่มีเทคโนโลยีนี้ย่อมได้เปรียบทางยุทธวิธีอย่างมาก โดยเฉพาะในสงครามที่เน้นการโจมตีเป้าหมายสำคัญภายในเวลาจำกัด หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้และเข้าใจในระบบอาวุธชนิดนี้มากขึ้น ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดไลค์